จริงๆก็ข่าวก็เยอะเนาะ
เลิกกันพี่ชมค่ะมองกลางนิดนึง
พี่ชมมองค่ะ
ค่ะ
เลิกยังไงคะ
เลิกนี่คือออกมายังคะพี่
ถ้าจะบอกว่าตอนนี้ไม่รู้เลิกก็คงจะไม่ไหวแล้วเนาะ
อืม เออ
ไม่ไหวจะแอปแล้วใช่ไหม
ยังไงคะพี่
วันไหนดีคะพี่คะ
ก็มีแล้วแหละ มีแล
วันที่เมื่อ
้ว แต่ว่า ก็ไม่นานเกินรอค่ะ แต่ว่ายังไงเดี๋ยวขอให้คุณน็อตเขาพูดดีกว่าเพราะว่า
อืม
จนถึงวันนี้คุณน็อตยังไม่พูดอะไรเลยเดี๋ยวเหลืองานให้นางทำบ้าง
เออ
เมษาไหมคะ
เมษาจะมีคนมาไหมถ้าจัดเมษาจริงๆ
กับพฤษภา
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ชมค่ะจะเหมือนแบบว่า
เดือนหน้าเลยเหรอ
เออพี่ชมแต่เหมือนมีแบบว่ามีข่าวว่าวันที่5 พฤษภา
มีเยอะจริงๆค่ะ มีเยอะจริงเขาบอกว่าเดือนหน้าก็มีใช่ไหม
อืม
และเดือนหน้าจริงไหม
ก็รอ อีกแป๊บเดียวอีกไม่นานเกินรอจริงๆ ก็จะเดี๋ยวจะบอกทุกคนแหละ
มันจะไม่ฉุบฉับไวอะไร
เนี่ยเขาบอกว่าพฤษภา
ไม่ฉุบฉับตัดชุดทันจริงๆ
อีกสัก2 เดือน
<laughs>
แถลงข่าวไหมคะ
ชมว่าคงไม่ถึงกับตั้งโต๊ะแถลงหรอกแต่ว่าเราคงมีวิธีบอกทุกคนแหละ เดี๋ยวเขาจะรู้กันเองไม่อุบอิบอยู่แล้ว
ประมาณ
ไม่แบบสายฟ้าฟาดอะไรเงี้ยไม่
แต่ความน่าจะเป็นตอนเดือนพฤษภาอย่างที่เป็นข่าวก็คือ
เดี๋ยวเธอก็รู้แหม
เออ
ใจร้อนจังเลย
ความพร้อมนะตอนนี้การเตรียมตัวเป็นเจ้าสาว
เออ
คือชมก็ดูแลตัวเองอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแหละค่ะก็มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้ว
เรื่องงานเรื่องชุดอะไรอย่างงี้เตรียมไปถึงไหน
ด้วย ก็
น่าช่างทำผมอะไรนี้บ้างบ้างไว้แล้วไหมคะพี่ชม
เตรียมก็เอาจริงๆตอนนี้ก็ต้องเตรียมแล้วล่ะถ้ามีวันก็ต้องเตรียมแล้ว
อืม
อะไรนะคะ ไม่ได้มีคอร์สอะไรอย่างนั้นน่ะคือเราดูแลตัวเองเป็นปกติ
อยู่แล้วค่ะอืม
อยู่แล้วสิ่งที่เคยทำก็ทำต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
พี่ชมค่ะ feeling นะตอนนี้ใกล้เข้ามาแล้วตื่นเต้นไหมคะกับการ
ยังเอาจริงๆยัง
ยัง
แต่เนี้ยมาบิวเราเดี๋ยวเราชักนิดนึงละ
เพราะว่าอีกไม่กี่เดือน
อืม
อีกไม่กี่เดือน
ก็เลยยัง
<laughs> อะไรนะคะ ก็ยัง มันยังไม่ลงตัวอะไรมากมายอะค่ะก็ยังอยู่ในช่วงแบบตบๆกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยชมว่ามันคงตบกันจนวันสุดท้ายแหละจริงๆ